มีหลายๆคนนะคะถามครูข้อนี้มาว่าเราจําเป็นต้องย้อนอดีตชาติปังก่อนหรือชาติปังก่อนนี่มีจริงไหมนะคะ เวลาเราใช้ชีวิตในตอนนี้นะคะหน้าเี Facebook หรือข่าวสารหรืออะไรก็ตามบางคนนะคะก็บอกให้คุณไปย้อนอดีตนะคะบอกให้คุณไปดูซิว่าชาติที่แล้วฉันเกิดมาเป็นอะไรนะฉันทำอะไรอยู่นะแล้วมันส่งผลกระทบต่อชาตินี้ไหมอะไรนู่นนี่นั่นนะคะแต่ครูอยากจะบอกคุณเลยว่าจริงๆแล้วนะคะชาติปังกอดจริงๆมันก็มีมันมีจริงนะคะมันมีอยู่จริงแต่แต่แต่แต,แต่ประโยชนนี้ดอกจันมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณไม่ได้คำานึงถึงเวลาณนะปัจจุบันตอนนี้ เวลาที่มันเป็นอยู่ตอนนี้สำคัญที่สุดไม่ใช่อดีตชาติไม่ใช่ชาติปางก่อนไม่ใช่ชาติก่อนก่อนนู่นนี่นั่นนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือตอนนี้ฉะนั้นเวลาที่คุณรู้ข้อนี้แล้วคุณไม่ต้องไปเสียเวลางมชาติปางก่อนให้มั่วรู้อดีตไปก็เท่านั้นมันเสียเวลาด้วยบางคนนะคะใช้เวลาทั้งชีวิตในชาตินี้เพื่อแก้กรรมในชาติปางก่อน แต่ครูจะบอกคุณเลยว่าคุณสร้างกรรมใหม่ไปเลยไม่ดีกว่าเลยนะคะแล้วสร้างกรรมใหม่การกระทำใหม่คำพูดใหม่วาจาใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแล้วสร้างอนาคตไปเรื่อยๆสร้างอนาคตของคุณในชาตินี้ให้ดีสุดเท่าที่จะทาได้โดยที่ไม่พวงหลังโดยที่ไม่ไปสนใจอดีตชาติไม่ไปสนใจอดีตว่าที่ผ่านมาฉันเคยทําอะไรมาแล้วบางคนไม่ใช่แค่อดีตแบบอดีตชาตินะบางคนย้อนอดีตไปตั้งแต่เมื่อวานมันลืน เมื่อห้านาทีที่ผ่านมานี่คืออดีตเหมือนกันนะเมื่อตอนฉันเป็นเด็กนี่คืออดีตเหมือนกันนะจงตัดอดีตทิ้งแล้วเริ่มใหม่ทันทีสิ่งที่สําคัญที่สุดคือตอนนี้ฉันจะทําสิ่งใดให้มีประโยชน์ต่อตัวฉันและผู้อื่นได้บ้างนะคะเพราะนั้นเริ่มสร้างใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยแล้วคุณจะไม่ทวงด้วยความเชื่ออะไรที่คนอื่นเขายัดมาให้คุณคุณจะสร้างกรรมใหม่คุณจะสร้างของดีงามใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณตัดสินใจให้กับตัวเองได้เจอของดีๆนะคะตั้งแต่วินาททีีีีน้่่่คุณเเริิมมใหชววตตขอองงั สิ่งนี้มีพลังและทรงพลังทรงคุณค่ากว่าการไปย้อนอดีตทั้งบ่วงนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ติดข้อนี้นะคะจงตัดบ่วงนั้นทิ้งแล้วเ,เริ่มใหม่ทันทีคิดภาพแต่ของดีคิดภาพแต่สิ่งที่คุณอยากจะได้คิดภาพแต่สิ่งที่คุณต้องการท่านั้นแล้วสิ่งนี้จนะช่วยให้อนาคตของคุณที่คุณจะได้เจอนะคะหรือวันพรุ่งนี้วันตัดไปหรือแม้กระทั่งวินาทีตัดไปถ้าคุณตั้งจิตตั้งเป้าตั้งใจว่า ฉันจะมองหาแต่สิ่งที่ฉันปรารถนาเท่านั้นฉันจะมองหาแต่สิ่งที่ฉันชอบเท่านั้นคุณก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองอารมณ์ของคุณก็จะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณก็จะเปลี่ยนและคุณก็สร้างอนาคตใหม่ได้ตั้งแต่วินาทีนี้นะคะโอเคเพจครูพอลอยบริสิิสบายก็ฝากว่า,านี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะโอเคไปติดตามได้ที่ k o o n p l o y นะคะคุณสามารถโหลดแอปนี้ได้ทุกมือถือและเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย